สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับมาดูสินค้าด้านในนะครับ ครับก็แกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็น ตัวเสียบระหว่างเบาะรถยนต์นะครับ ที่มันมีเนื้อที่ว่างอยู่นิดนึงนะครับ จะไว้สำหรับ กันของตกหล่นนะครับ แล้วก็วางของเล็กน้อยได้นะครับ แล้วก็จะมี รูตรง เสียบกับ เข็มขัดนิรภัยนะครับ ก็ชุดหนึ่งก็มี2ชิ้นนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ นี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไป ลอง ใส่ในรถยนต์ดูนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ครับก็วิธีใส่นะครับก็ มันก็จะมีตรงเข็มขัดนิรภัยนะครับก็สอดใส่กับตรงเข็มขัดนิรภัยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีร่องใช่ไหมครับก็ยัดเข้าไปตามร่องนะครับมันก็จะพอดีนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับก็อันนี้ก็วาง ของได้นะครับหรือจะไม่วางก็ มันก็ป้องกันของหล่นนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อีกเดี๋ยว ไปชมอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับฝั่งนี้ก็ เหมือนกันนะครับเสียบเข้ากับ เข็มขัดนิรภัยนะครับแล้วก็สอดตามร่อง แบบนี้นะครับ มันก็จะพอดีนะครับ ตามร่องตามนี้นะครับแล้วเวลานั่งก็จะไม่ติดนะครับผมลองนั่งแล้วนะครับไม่ติดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจสินค้านะครับก็สามารถกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ